สบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีอ่าทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ อ่าซึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่บ่าวบุญนำจะมาอ่านรายชื่อ อ่าของอ่า เอฟ ซี ของย่าพ่อย่าแม่ของทุกๆท่านที่ได้อ่า ส่งมาเนาะว่ามีท่านใดแด่แล้วก็รวมมูลค่าถึกเท่าใดแด่เนาะ นี่ท่านผู้ชม ถือว่า บ่าวบุญนำได้โอนไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าก็คือดังที่บ่าวบุญนำได้เอาขึ้นทางอ่าหน้าจอณตอนนี้พี่น้องเนาะก็คืออ่ายี่สิบห้าล้านกีบโอนสดๆเลยพี่น้องเนาะโอนสดๆตรงๆเลยอ่ายี่สิบห้าล้านกีบ แล้วก็ อ่ายัง ค่าเจ้าของเดิมเพิ่นที่ว่าสร้างมาพี่น้องอ่าจำนวน อ่ามันต้นหันเพิ่นเอาแปดแสนเนาะเพราะว่า แบบว่าจังซี่นะพี่น้องอ่ามันต้นหรือว่ามันสำปะหลังเขาเจ้ายังบ่ทันได้ลกนะพี่น้องแล้วเขาเจ้าอ่าแล้วบ่าวบุญนำก็ กระเทินเนาะรถฟอร์ดอ่ารถจกเข้ามาแล้วรถแมคโครเข้ามาแล้วก็เลยว่า อ่าบ่เพิ่นอ่าแล้วก็ล่มเขาเจ้าแหละเขาเจ้าก็เหยียบมาเลยเนาะอ่าเหยียบมาก็ อ่าแท้จริงมันเขาเจ้าก็ลกไปขายแล้วแหละเนาะก็ได้กำไรทางเงินทางมันได้แล้วก็ขอเงินนำบ่าวบุญนำได้บ่าวบุญนำก็ให้ไป แปดแสนกีบพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ จำนวน อ่าหนึ่งล้านกีบพี่น้องหนึ่งล้านกีบแล้วก็แปดแสนกีบนั่นแม่นอ่าค่าที่เขาเจ้าอ่าค่าธรรมเนียมที่เขาเจ้าเฮ็ดมาแต่กี้นะพี่น้องกว่าจะมาฮอดจุดนี้ได้เนาะเอาบ่อนที่เขาจะเริ่มต้นมานะเขาเจ้าก็ลงทุนลงฮอนมานะก็บ่เป็นหยังเนาะบ่าวบุญนำก็ยินดีมอบให้เพิ่นอ่า ก็แล้วก็ดีใจที่มีอ่า เอฟ ซี มีพ่อมีแม่ส่งมาพี่น้องเอ้ยช่วยกันพี่น้องเนาะช่วยกันคนละไม้คนละมือซึ่งว่ารายชื่อตอนนี้อ่านี่บ่าวบุญนำได้จดไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่เนาะอ๋อมันก็จะอาจจะบ่แจ้งเนาะนี่ อ๋อตัวนี้ นี่แล้วก็อ๋ออยู่ทางนี้พี่น้อง นี่เนาะ อืม โอเคมีทั้งหมดถึกอยู่สิบท่านด้วยกันเนาะอ่าสิบท่านด้วยกันพี่น้องเลยซึ่งว่าท่านที่อ่าหนึ่งนั้นเนาะบ่าวบุญนำกา ก่อนจะอ่านอันนี้เนาะก่อนจะอ่า อ่า มาอ่านให้ทุกคนได้ฮู้เนาะบ่าวบุญนำก็ได้จดอ่า อ่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นวันวันพุธเนาะ อ่าวันพุธวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน สิบสองปีสองพันยี่สิบสามเนาะนี่ อ่าเป็นมือที่ อ่า ผู้ที่ยื่นมือเข้ามาทำอิฐพี่น้องอ่าส่งมาเนาะก็มื้อวันพุธพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นมื้อวันพุธเป็นมื้ออ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบสองเนาะ ปีสองพันยี่สิบสามอ่า อ่าท่านที่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจหลายพี่น้องขอบคุญขอบคุณนำอีกทีเนาะ อ่าทุกท่านที่ยื่นมือเข้ามาช่วย อ่าท่านที่หนึ่งอันดับหนึ่งก็คือ บริษัท ยืนยงการโยธาเนาะกทม เขตสาม เขตสามวาเนาะเขตสามวาบางสัน อ่า หรือว่า ทางเจ้าของเพิ่นก็คือทางอ่าแม่กาหลง แก้วแจ้งเนาะ ส่งเงินมาช่วยจำนวน ห้าพัน บาทพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบบุญขอบคุณนำแม่หลายๆเนาะถือว่าอ่าบริษัทโยธาเนาะพี่น้องอ่าบริษัทโยธายืนยงอ่า บริษัทยืนยง การโยธาเนาะกทมเขตสามวาบางสันอ่าซึ่งเจ้าของนั้นก็แม่น แม่กะหลงแก้วแจ้งเนาะเพิ่นส่งเงินมา ห้าพัน บาทพี่น้องเนาะ ห้าพัน บาทโอ้ดีใจขอบขอบบุญขอบคุณนำหลายๆเนาะแม่เนาะ แล้วก็ ท่านที่สองอ่าแม่ปานทิพย์จากประเทศไทยเนาะซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นไปอาศัยอยู่อ่าเฮ็ดธุรกิจอยู่ทางฟินแลนด์พี่น้องเอ้ยเพิ่นส่งเงินมาช่วยจำนวน ห้าพัน บาทพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณนำแม่หลายๆเนาะ อ่าถือว่าแม่ปานทิพย์ก็เพิ่นก็บ่ว่าจะช่วยอ่าแต่เส้นทางพี่น้องบ่ว่าจะของอยู่ของกินอ่าการออกตลาดหาเด็กๆข้าวนมของกินพี่น้องหลายๆอย่างขอขอบคุณขอบคุณนำแม่หลายๆเนาะขอให้แม่จงอยู่ดีมีแรงอ่าสุขภาพเข้มแข็งเนาะ แล้วก็ท่านที่สามเนาะ อ่าท่านที่สามนี่แม่น อ่าพ่อจันสมรอ่อนศรี แล้วก็แม่นางอ่อนศรีเนาะ มาจากรัฐแคลิฟอร์เนีย อ่าเพิ่นส่งเงินมาจำนวน หนึ่งร้อยเหรียญเนาะพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณอ่าทาง อ่า พ่อจันสมรอ่อนศรีและแม่ อ่านางอ่อนศรีเนาะมาจากแคลิฟอร์เนียหรือว่าสหรัฐอเมริกานั่นเองเนาะมาฮอดมาถึงแล้วจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญเนาะ ส่วนท่านที่สี่นั้นแม่น แม่อัมพรเนาะมาจากประเทศไทยแม่อัมพร อ่าจากประเทศไทยจากอำเภอ อ่าแม่อายเชียงใหม่เนาะเพิ่นส่งมาจำนวน หนึ่งพัน บาทขอบใจเด้อแม่หลายๆเนาะขอบใจแม่หลายๆเนาะ แล้วก็ท่านที่ห้า แม่นมาจากอ่า แม่ยอนจุนออมเนาะแม่ยอนจุนออม อ่า เอฟ ซี อ่าไทยเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นอาศัยอยู่เกาหลีใต้เนาะ อ่าเพิ่นส่งมาห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะก็ถือว่า แม่แม่ยอน แม่ยอนจุนออนเนาะจุนออม เพิ่นว่ามาจากเกาหลีใต้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นล่มบ่าวบ่นำเป็นภาษาไทยพี่น้องหรือว่าเพิ่นจะเป็นคนเกาหลีบ่แล้วเพิ่นอ่าเพิ่น ฮู้ภาษาไทยบ่เนาะจังได๋ก็มาฮอดมาถึงลูกแล้วเด้อแม่เด้อขอบบุญขอบคุณนำแม่หลายๆเนาะแม่ ยอนจุนออมเนาะจากเกาหลีใต้อ่า แล้วท่านต่อมาท่านที่หก ท่านที่หกแมน อ่า แม่แววหรือป้าแววเนาะอ่าพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาศัยอยู่อ่ารัฐเทนเนสซี ยู เอส เอ เนาะอ่าเพิ่นส่งอ่าเงินมาช่วยจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณนำหลายๆเด้อแม่เนาะอ่าทางอ่าแม่แววหรือว่าป้าแววเนาะอ่าชาวไทยอาศัยอยู่รัฐเทนเนสซี ยู เอส เอ เนาะช่วยจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือมาฮอดมาถึงแล้วเด้อเนาะอ่าแล้วก็ท่านที่เจ็ดเนาะพ่อคำพาและแม่ทองศรีดมเดชเพิ่นส่งมาจำนวนสองร้อยเหรียญเสียงอย่างเนาะโอ้ไม่ฮักพี่น้องเอ้ยเนาะท่านที่เจ็ดเนาะขอโทษขออภัยอะไรทางอ่าไม่ฮักพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าท่านที่เจ็ดเนาะพ่อคำพาและแม่ทองศรีดมเดชเพิ่นส่งมาจำนวนสองร้อยเหรียญพี่น้องขอบบุญขอบคุณนำอ่าแม่เนาะนำพ่ออ่าพ่อคำพาเนาะพ่อคำพาและแม่ทองศรีดมเดชเนาะขอบใจหลายๆที่เพิ่นส่งมาเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะขอบใจหลายๆอ่าเพิ่นก็ส่งเงินมาฮอดมาถึงแล้วเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเนาะแล้วก็ท่านที่แปดเนาะแม่แอนนี่อ่าสุวรรณคีรีเนาะมาจากสหรัฐอเมริกาคือกันพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นส่งมาจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญขอบคุณขอบคุณนำหลายๆอีกทีเด้อแม่เนาะทางแม่แอนนี่อ่าสุวรรณคีรีเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยส่งมาแล้วฮอดแล้วเด้อแม่เด้ออ่าก็มาฮอดมาถึงลูกแล้วเนาะท่านที่เก้าเนาะอ่าแม่นุสรณ์เสวียงวงเนาะเพิ่นส่งมาจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณนำแม่อ่าและก็ครอบครัวเนาะทางอ่าแม่นุสรณ์เสวียงวงเนาะเพิ่นก็ช่วยมาโดยตลอดพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณนำหลายๆซึ่งว่าอ่าอันนี้เป็นทีมงานของอ่าพ่อบุญเสงเนาะรวมๆอ่าเป็นจำนวนสี่ร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ยจะมีอ่าสองร้อยเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญแล้วก็หนึ่งร้อยเหรียญรวมกันเป็นอยู่สี่ร้อยเหรียญเนาะอ่าทีมงานทีมงานของพ่อบุญเสงนี่เป็นทีมงานอ่าทำอิฐที่ได้ติดต่อหาบ่าวบุญนำได้ตอนที่บ่าวบุญนำได้ทะลุอ่าหาพี่น้องพอตุเรื่องตอนอยู่ทูนอยู่เทิงๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นส่งเงินมาซื้อไฟโซลาร์เซลล์ส่งเงินมาซื้ออ่าปลาดุกเนาะบ่าวบุญนำจื้อใดซ่อนเขาเจ้าคั่วอยู่คั่วกินอ่าคั่วอยู่คั่วกินคั่วปลาดุกพี่น้องอ่าเพิ่นว่าอยากให้เพิ่นได้กินแซ่บๆแล้วมามื้อนี้เพิ่นก็ได้ซิมจากมื้อนั้นเป็นต้นมาจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะอ่าจังซั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วท่านที่สิบอ่า ท่านที่สิบแมน อ่าท่านสุดท้ายเนาะที่ได้ส่งมาก็คือทางย่าแม่ อารุณศรีเนาะจากอ่าพี่น้องฝั่งไทยเนาะที่ว่า ช่วยเหลือมาในครั้งนี้ ห้าพัน บาทเนาะพี่น้องเลยขอบใจเด้อทางแม่เนาะแล้วก็ มาฮอดมาเทิงลูกก็คือเพิ่นให้เงินสดพี่น้องตอนที่บ่าวบุญนำได้ไปเที่ยวอยู่ที่อ่าประเทศไทยเนาะอ่าช่วงปีใหม่พร้อมกับทีมงานพี่น้องเพิ่นให้เงินสดกับมือเลย ห้าพัน บาทเนาะอ่าเพิ่นให้อยู่ห้านกาแฟ อ่าอามิชอนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วเพิ่นก็ไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพี่น้องเอ้ยคาบข้าวนึงอ่ามีคาบข้าวนึงพี่น้องฮอดหมื่นไปกว่าบาทพี่น้องโอ้ยขอบบุญขอบคุณที่ว่าเลี้ยงอ่าทีมงานของพวกเฮาเนาะขอบใจแม่หลายๆเนาะแล้วก็มารวมพี่น้องเอ้ยนี่บ่าวบุญนำได้รวมออกมาเป็นที่เรียบร้อยเงินบาทถึกอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเนาะ อ่าแล้วก็เงินเหรียญถึกอยู่หกร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เนาะ นี่ แล้วบ่าวบุญนำก็มาคูณตามเลขธนาคารพี่น้องอ่าเงินบาท หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเนาะคูณเป็นเงินหกห้าศูนย์ในตอนนี้ตามที่เลขธนาคารเพิ่นแตกพี่น้องถือเป็นเงินเก็บอยู่จำนวนสิบล้านเจ็ดแสนสองห้าพันกีบพี่น้องเนาะ อ่า สิบล้าน เจ็ดแสน ยี่สิบห้า หมื่นกีบเนาะ อ่าแล้วก็เงินดอลลาร์เนาะเงินเหรียญพี่น้องเอ้ยเงินเหรียญนี่ถืออยู่ หกร้อยเหรียญเนาะคูณ สองล้านสองแสนเนาะพี่น้องเนาะอ่าในตอนนี้ถืออยู่สิบสามล้าน อ่าสอง แสนกีบพี่น้องเนาะอ่าสิบ สิบสามล้านสองแสนกีบรวมๆกันถืออยู่ อ่า ยี่สิบสามล้าน เก้าแสน ยี่สิบห้า พันกีบเนาะอ่าหรือว่า สิบสามล้านอ่า สิบสามล้านสามแสนอ่า สิบสามล้านเก้าแสนสองห้าพันกีบเนาะ อ่าถ้าเป็นภาษาไทยก็ว่ายี่สิบสามล้านเก้าแสน อ่ายี่สิบห้า เนาะ พันกีบเนาะถือก็ถือว่าบ่พอพี่น้องเนาะก็ยังอยู่จำนวนอ่า ยี่สิบห้าเนาะ คันไล่เงินโอนสดๆก็ยี่สิบห้าล้านยี่สิบห้าล้านมาลบยี่สิบสาม เก้าแสนก็โอ้ยยังเหลือแค่ <laughs> อ่าล้านปลายเนาะคือแค่ ล้านปลายล้านปลายนิดนึง ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่า อย่างน้อยก็ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ว่ามีอ่า เอฟ ซี ได้ช่วย เอฟ ซี ได้ช่วยกันคนละบักหลายๆพี่น้องส่วนที่เหลือล้านกว่านั้นก็ขอมอบให้เป็นหน้าที่ของบ่าวบุญนำเนาะแล้วก็ครอบครัวเนาะเป็นผู้ประกอบส่วนอ่านำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าดีอกดีใจที่มาฮอดจุดนี้มีเส้นทางเที่ยวสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย อ่าขอบบุญขอบคุณทางย่าพ่อย่าแม่ทุกๆท่าน ที่อ่า ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจบ่าวบุญนำ ให้ความอ่าเมตตาสงสารพี่น้องเผ่าตองเหลือง อ่า ให้ทุกๆอย่าง ให้ชีวิตให้ลมหายใจ อ่า ทุกอย่างพี่น้องเนาะให้บทเรียน ฉะนั้น บ่าวบุญนำคนนี้ ขอเป็นตัวแทน อ่าทาง ยี่สิบกว่าชีวิตเนาะในที่ผ่านมารวมทั้งอ่าเมทาวุ เพิ่นก็อาจจะได้ยินเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนนั้นที่ได้รับ อ่าจาก อ่าทุกๆท่านที่ได้ส่งมา ได้กิน อ่าได้ใช้ ได้ยิ้มได้หัว อ่าได้ใส่ของสอยได้ใส่เสื้อผ้าได้ใส่มุ้งได้ใส่หมอน ได้รับประทานอาหารที่อ่า ทุกท่านได้ส่งมา อ่าให้บ่าวบุญนำและก็ทีมงานเป็นสะพานบุญมฮอดเพิ่นเนาะหวังว่าเพิ่นคงจะได้ยินเฮาอยู่บนฟ้าแล้วแหละพี่น้องตอนนี้เนาะ อ่าเพิ่นก็อาจจะอ่าภูมิใจและก็ยิ้มอยู่ตอนนี้พี่น้องเนาะอ่าแม่เฒ่าบุเพิ่นอ่าตั้งแต่เพิ่นเสียบ่าวบุญนำก็บ่ได้ฝันเห็นจักเทื่อพี่น้องก็เพิ่นน่าจะอ่าบ่ให้เป็นห่วงแหละเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ไปดีแล้วล่ะอ่าฉะนั้น ผู้ต่อไป แล้วก็ท่านต่อไป ก็จะได้เบิ่งแยงต่อไปเนาะ ก็ถือว่าบ่าวบุญนำขอเป็นตัวแทนอ่าพี่น้องชาวเผ่าตองเหลือง ยี่สิบชีวิต แล้วก็เป็นตัวแทน ของ อ่า ทีมงานหมดทุกคนเนาะรวมทั้งครอบครัวของบ่าวบุญนำก็คือสาวนก แล้วก็ทั้งปู่ทั้งย่าทุกๆท่าน อ่าบ่มีหยังก็มีแต่อ่าคำอวยพรใส่อันประเสริฐ พรใดที่เลิศล้ำ จงเกิดแก่ทุกๆท่าน เกิดกับย่าพ่อย่าแม่เกิดกับ เอฟ ซี ของบ่าวบุญนำเมิดทุกคู่ทุกคนเนาะอ่ารวมทั้งผู้ที่ติดตามและบ่ได้ติดตาม รวมทั้งผู้ที่ได้ช่วยเหลือและก็บ่ได้ช่วยเหลือ อ่าทุกคนแล้ว อ่า ที่เข้ามาเบิ่งบ่าวบุญนำแล้ว ล้วนแต่แม่นการช่วยเหลือบ่ว่าจะเป็นการเบิ่งให้ได้ยอดวิว เบิ่งโฆษณา อ่าเบิ่งแล้วก็ติดตาม เพราะว่าหลักๆแล้วบ่าวบุญนำก็เฮ็ด YouTube เพื่อให้ได้ยอดวิวเพื่อจะได้มีเงินมีคำมา ช่วยพี่น้องเผ่าตองเหลืองช่วยครอบครัวเนาะก็คือดังที่ทุกท่านได้ฮู้ตอนนี้อ่าบ่าวบุญนำก็บ่มีหอบ่มีเฮือนบ่มีอันใดเป็นของตัวเองเทื่อเนาะฉะนั้นอ่า เอฟ ซี ก็ยังช่วยบ่าวบุญนำช่วยสร้างช่วยพัฒนา อ่าให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองอ่าได้มีอยู่มีกินได้หลุดพ้นเชื่อแน่ว่าตอนหน้าฮอดคิวฮอดอ่าวาระที่บ่าวบุญนำจะอ่าสร้างเป็นตัวตนของตัวเองอ่าก็คือสิมี เอฟ ซี มาช่วยคือดังที่ช่วยกับพี่น้องเผ่าตองเหลืองในครั้งนี้คือกันเนาะฉะนั้นบ่าวบุญนำเองก็ขออวยพรใส่อีกครั้งอีกทีเนาะให้อ่าทุกๆท่านอ่าที่เข้ามาเบิ่งนี้แล้วทุกคนที่เข้ามาเห็นวิดีโอของบ่าวบุญนำบ่ว่าจะเป็นวิดีโอนี้หรือว่าทุกๆวิดีโอที่อ่าได้เฮ็ดลงมาในตอนนี้จำนวน อ่าหลายๆ อี พี แล้วเนาะ ก็คือว่าเป็นคนที่ช่วย อ่าสร้างบุญกุศลไปนำกันเนาะอ่าพิเศษก็ขอเอ่ยพรใส่อันประเสริฐอ่าพรใดที่เลิศล้ำจงเกิดทุกๆท่านที่อ่ายื่นมือเข้ามาช่วยอ่าค่าถนนในครั้งนี้ด้วยขอให้ประสบพบพอแต่สิ่งดีๆอายุมั่นขวัญยืนอ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาก็ขอให้ปรากฏผลเป็นจริงเนาะบ่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพอ่าทุกอย่างก็ขอให้ดีเนาะอ่าอายุวันโนสุขังพลังขอให้อ่าแข็งดังฟ้าขอให้กาดังแผ่นดินขอให้มีทรัพย์สินเงินคำหลายบ่มีเสียมีแต่ใดไปทางใต้ขอมีคนช่วยอ่าเกลือไปทางเหนือก็ขอให้มีคนช่วยเขาเขาขอให้เต็มเล้าเต็มเหียเนาะบ่มีเสียมีแต่ใดอ่าบ่เงินใหญ่ก็ให้ออกอยู่สวนอ้อยบ่เงินน้อยขอให้เกิดอยู่หัวคันไดบ่เงินใหญ่ก็ขอให้ล้นลงมาอ่าเทมาเป็นอ่าลอยๆเป็นล้านๆอ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มุ่งมั่นปรารถนาก็ขอให้ปรากฏผลเป็นจริงเนาะอ่าทุกอย่างที่อ่าได้เฮ็ดได้กระทำถ้าว่าท่านได้อ่าสุขภาพที่ยังบ่แข็งแรงเป็นเจ็บเป็นไข้ก็ขอให้หายเจ็บหายป่วยก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนก็ขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรอยู่นำลูกนำหลานอยู่อ่านำพี่น้องเผ่าตองเหลืองอ่าด้นๆและตลอดไปเนาะเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรที่กล้าแข็งแกร่งอ่าจังซี่แหละพี่น้องภูมิใจหลายเนาะมามื้อนี้อ่าบ่าวบุญนำก็มาฮอดจุดนี้ก็ย้อนทุกๆท่านอ่าให้ความอ่าช่วยเหลือให้อ่าอุปละให้อ่าอ่าคำให้สู้จังซี่แหละพี่น้องเนาะอ่าถ้าบ่มีทุกท่านแล้วบ่าวบุญนำบ่มีจุดนี้บ่าวบุญนำจะสู้ซนส่ำใดบ่าวบุญนำเฮ็ดบ่ได้เนาะอ่าเพราะว่าทุกอย่างอ่าต้องเดินด้วยอ่าทุนฮอนก้อนทรัพย์อ่าเงินก้อนทรัพย์ก้อนหนึ่งที่จะมาฮอดมาถึงบ่าวบุญนำก็แม่นเงินที่ว่าได้มาจากอ่าบรรดาท่านอ่าที่ได้เสียสละอ่าเหือแฮงของตนเองอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแลกกับเงินได้มาแล้วจึงมาส่งให้บ่าวบุญนำบ่าวบุญนำก็บ่มีหยังที่ว่าจะตอบบุญแทนคุณก็จะขอเฮ็ดอ่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่าตามที่ เอฟ ซี ได้อ่าแนะนำและก็อยากให้บ่าวบุญนำได้เฮ็ดไปตลอดเนาะจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่ามาฮอดตอนนี้บ่าวบุญนำก็มาอยู่จุดที่อ่าทางล่างนี้ก็เป็นบ่อนที่เฮาจกอ่าจกทางก็คือได้จากน้ำพักน้ำแห้งอ่าที่ว่าทุกท่านได้อ่ายื่นมือเข้ามาช่วยอ่าจากน้ำพักน้ำแห้งจากทุกๆท่านที่อ่ ไปทำงานแลก อ่าเพื่อได้เงินก้อนนั้นส่งมาให้บ่าวบุญนำเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยดีใจเนาะอ่าบางท่านบ่ได้ส่งเงินมาก็อ่านั่งเบิ่งโฆษณาก็เป็นการช่วยเหลือบ่าวบุญนำแล้วเสียสละเวลาอันมีคุณค่าของทุกท่านนั้นมานั่งเบิ่งอ่าโฆษณาให้บ่าวบุญนำมานั่งเบิ่งคลิปวิดีโอของบ่าวบุญนำก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่แล้วท่านผู้ชมเนาะอ่าถือว่าโอ้ยดีอกดีใจพี่น้องเอ้ย เนาะ จังซี่แหละเพราะว่าต่อไปก็ จะได้อ่า เขียนแบบแผนอ่าสร้างโครงร่างเป็นสร้างบ้านให้อันทาง อ่าพี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะเพราะว่าบ่าวบุญนำจะอ่า เฮ็ดเป็นโครงห้างแล้วเป็นรูปลงทรงลักษณะถือว่าถึกเท่าใดเท่าใดแล้วบ่าวบุญนำจะ อ่าบอกท่านในคลิปต่อไปเนาะแล้วก็แต่ละหลังจะได้ใช้มูลค่าเท่าใดหั้นนะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าบ่าวบุญนำจะอ่า เฮ็ดให้ทุกท่านได้เบิ่งอีกครั้งเนาะถ้าคิดว่าจะมา จะมาเขียนอยู่พี่เนาะพี่น้องอย่ามามาเขียนอีหยังต่างบ่าวบุญนำก็เขียนมาพี่แหละแต่ว่า มัน อ่าบ่มีโต๊ะบ่มีตั้งพี่น้องเอ้ยไปซอกเบิ่งก้อนหินที่จะห้องแต่ละก้อนก็บ่มีก้อนเพียงพี่น้องเป็นก้อนที่อ่าบ่สะดวกมาได้ก็เลยจะได้ไปแต้มอยู่บ้านนั่นแหละมีเท่าใดแล้วก็ฝากเบิ่งอ่าตอนต่อไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นะ สิแหละ จะเก็บกลับบ้านกันพี่น้องเอ้ย อ่ะถือว่าจังซั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าคลิปนี้บ่าวบุญนำเองก็จะขอ อนุญาตอ่าอำลาทุกท่านไปเพียงส่ำนี้เนาะอ่าหวังว่า อ่าคงจะ อ่าเห็นในการพัฒนาพี่น้องเผ่าตองเหลืองเห็นห้อเห็นเฮือนตอนนี้ถนนทางก็เห็นมาเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็สิเห็นอ่า เฮือนก็แล้วพี่น้องเนาะก็คือดังที่อ่าบ่าวบุญนำได้อ่า อ่าบอกไปเนาะมีคลิปนึงก็คือตอนนี้ทางภาครัฐขั้นเทิงเพิ่นได้มอบหน้าที่อันมีเกียรติสง่างามพาเผยนั้นมาให้บ่าวบุญนำเป็นคนที่อ่าอยู่พื้นที่นี้เป็นผู้เขียนโครงร่างออกมาอ่าจะถึกจำนวนเท่าใดเท่าใดบ่าวบุญนำจะเขียนเป็นโครงร่างออกมาเพราะตอนนี้งบประมาณของอ่าขั้นเทิงเพิ่นได้ลงมาฮอดดังที่บ่าวบุญนำได้อ่าขึ้นไปเสนออีหยังต่างๆแลนพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็ให้ความสนใจอ่าให้ความช่วยเหลือให้ความ อ่าให้ค่าที่สุดเลยพี่น้องเนาะอ่าฮีบฮ้อนกัน ก่อนที่จะฝนจะมาพี่น้องเนาะก่อนหน้าฝนจะมา อ่าจังใดก็ขอบคุณขอบคุณนำทุกท่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโอเคท่านผู้ชมอ่าหวังว่าจะพบกันในคลิปที่ดีต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขออำลาทุกท่านไปเพียงส่ำนี้สบายดี ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง